ก็คือทั้งวันวันนี้จะให้คนดูเลือก
ทุกอย่าง
จะตามใจคนดู
ใช่
แล้วมันจะมีอะไรมากกว่านี้ไหมอ่ะ เราจะประกาศผลแล้วนะคะทุกคน เลขที่ออกก็คือ โอ๊ยไม่ได้ไม่ไป
เพราะเราคิดแล้วว่าคนดูต้องแกล้งแม่ อ่ะ
นี่นี่มันล็อกมันล็อกผลได้หรือเปล่าอะคะ เขารู้สึกว่าต้องแกล้งต้องแกล้งต้องทำอะไรที่เราไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับรายการหลังบ้านพลอยนะคะ วันนี้นะคะก็จะเอาใจแฟนๆอีกหนึ่งวัน เพราะว่าคลิปที่แล้วเนาะตามติดชีวิตหนึ่งวันพี่พลอย แล้วคนแบบชอบมากอยากขอให้ทำอีก ก็เดี๋ยวจะทำอีกค่ะ แต่ว่าตามติดอย่างเดียวมันจะไม่มันวันนี้เราจะมาแกล้งแม่ โดยการที่จะให้แม่เนี่ยทำตามคนดูหนึ่งวัน ไปลองดูว่าแม่จะโดนแกล้งอะไรบ้าง แม่จะเสร็จแล้ว มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พลอย
ก่อนอื่นเราจะเริ่มต้นด้วยอะไรวอด้า
ใช่ วันนี้เราจะถ่ายภาพนิ่งสองเซตเป็นวอด้า
อ่าฮะ สบายมาก งานง่ายๆ กรุบๆ เดี๋ยวลูกเลือกชุดกันเลยนะ ถ้าใครได้ดูวอด้าตลอดเราก็จะต้องแบบชมพู
ชมพู
แดง อะไรเงี้ย ขาวบ้างปะปาย แต่ส่วนใหญ่จะจัดชมพูตลอด เพื่อแบบเป็นสี signature ของแบรนด์ให้คนจำได้
ใช่อะ
อ่า นี่
แต่ว่าวันนี้หนูไม่เลือกแล้วนะแม่
ทำไมไม่เลือก
แม่ก็ไม่ได้ให้เลือกด้วย
ชุดอะเหรอ
ใช่ จะให้คนดูเลือก
ให้คนดูเลือก ให้คนดูเลือกยังไงอะเรา
เดี๋ยวแม่ก็ตั้ง ไอ จี Story เลย หนึ่งหรือสอง
อ๋อ เป็นพูเป็นแบบโพสเป็นพูชิปที่แบบว่าให้เขาเลือกเงี้ยเหรอ
เป็นโพล ใช่ ทั้งวันวันนี้แม่จะต้องโดนคนดูแกล้ง
ว่าแล้วว่าต้องมีอะไรว่าต้องมีว่าต้องมีอะไรพิเศษอยู่ดีๆ ฉันก็นั่งนั่งอยู่ตากล้องก็มาละ ก็คือทั้งวันวันนี้จะให้คนดูเลือก
ทุกอย่าง
จะตามใจคนดู
ใช่
ให้เขาเลือกงี้
แล้วแม่ไม่มีสิทธิ์โต้แย้งนะ สิ่งที่เขาเลือกแล้วอะ
ต้องทำเหรอแล้วมันจะมีอะไรมากกว่านี้ไหมอะคือชุดมันก็ยังเป็นชุดเราอะแม่ว่ายังไงแม่ก็ยังพอรอดจะแบบไม่หนึ่งหรือสองฉันก็ยังโอเค
ใช่
แต่หลังจากนี้ไม่รู้จะมีอะไรอีกเนาะ
ไม่บอกเออ
ไม่บอกเออ
ไม่บอกด้วย
ไงนางร้ายกาจไหมบอกแล้วคือนางคือนางตัวดีไง
เออ อุ้ย
แกล้งฉันไม่ได้หรอกเพราะว่ายังไง follower แบบคนที่เขาติดตามแม่เขาก็รักและเอ็นดูแม่เขาคงไม่แกล้งแม่เขาคงแบบไม่ให้แม่ทำอะไรที่มันเหนื่อยยากหรอกเนาะเราคิดว่า
เดี๋ยวแม่ก็รู้ เดี๋ยวแม่ก็รู้ค่ะ
เพราะฉะนั้นฝากให้กำลังใจกันก่อนนะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ <laughs> ว่าพลอยจะโดนแกงไหม ก็อยู่ที่แฟนๆ คนที่ติดตามเราแล้วแหละว่าเขาจะแกงเราไหม แต่ก่อนอื่นเราจะให้เขาเลือกชุดก่อน
ใช่
โอเคก็ยังดีวะ ให้ฉันแต่งหน้า ไม่ใช่มาถึงแบบว่าให้หน้าสดหรือให้แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
แต่เราโชคดีเราชิ่งแต่งหน้าก่อนเลย เอะอะเอะอะเราแต่งหน้าก่อนเลย อ่ะ เราก็ไม่โดนละหนึ่งอ่ะยังไงก็ไม่ต้องหน้าสดละ
รอดแล้ว
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเอาชุดมาให้เลือกก่อนว่าเขาจะเลือกชุดไหน ได้เลย ฉันใส่ได้ทุกชุด เดี๋ยวจัดมาเลยจ้ะสวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะพลอยจะตามใจทุกคนเลยที่ติดตาม ไอ จี พลอยนะคะ เดี๋ยวพลอยจะขึ้นเป็นโพลไว้ว่าเอาอะไรยังไง เอาอันไหน อย่าแกล้งกันนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยค่ะ ลงแล้วนะ โอเคลงไปเรียบร้อย เดี๋ยวรอเลือกชุด มาเลยค่ะลูกสาวเพื่อนๆในไอจีแม่รอแล้วเนี่ยจะให้เลือกอะไร
มา มาแล้วลูกจ๋า
มาแล้วจ้าไหนจ๊ะ
ชุดโบด้าที่แม่อยากได้
เออ ก็โอเคเลยนะทั้งสองนะว่าแม้ก็ไม่แกงนะ
เออ
ดูสิงานยิ่งใหญ่อลังการไหมมาแล้วค่ะทุกคนนี่คือชุดแรกจะให้พลอยใส่ชุดนี้หรือชุดนี้ดีคะเดี๋ยวกดเลือกกันมาเลยนะจ๊ะ ใส่โพยังไงจ๊ะอ่ะแค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวเรารอสักห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมปึ้งลงไปแล้วค่ะ
อ่าจับเวลา
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะได้ใส่ชุดไหน เราดูว่าเขาจะให้เราใส่ชุดไหนเนาะอีกห้านาทีรอแป๊บหนึ่งนะ เอาล่ะเดรสยาวสีชมพูโชว์พุง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โอเคจ้างั้นใส่ชุดนี
โชว์พุงนะแม่
้ โชว์พุง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนแล้วค่ะ สวยถูกใจไหมคะสีชมพูโชว์พุงเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายแบบรวดเร็วจึงจังจึงจังเพราะตอนนี้เราก็เริ่มหิวแล้วยังไม่ทันเริ่มงานเลยหิวแล้วจ้ะไปทำงานของเราได้มาขายของนิดหน่อยดูสิผิวเราดีขึ้นมากมายเลยนะคะตั้งแต่เรากินวอด้า
แต่เล็บแม่ เล็บแม่คือแบบว่าพุ่ง
เล็บแม่คือพุ่งแหมด้วยเล็บสีส้มจริงๆวันนั้นเอาใจน้องส้มมาลีเพราะว่าน้องส้มมาลีมาถ่าย TikTok กันเราได้ดูคอนเทนต์นั้นหรือยังใครที่ยังไม่ได้ดูต้องไปตามดูนะคะใน TikTok
ว่าเธอนั้นรักคงเป็นเพราะฉันคิดไปเองทั้งนั้น
น่ารักมากเลยเนาะน้องส้มน่ารักมาก
ใช่
ตามไปดูนะจ๊ะทุกคนน่ารักมากไปเราไปละ
เราไปไหนแล้ว
เยี่ยมยอดค่ะ เสร็จแล้วค่ะก็คือถ่ายภาพนิ่งวอด้ากินเถอะ
เออ
ผิวจะได้ออร่าสดใสปิ๊งปังนะคะเดี๋ยวเราก็เบรกเลยไหมกินข้าวเที่ยงเนาะกินข้าวเที่ยงเบรกกันก่อนแล้วเดี๋ยวยามบ่ายเราจะถ่าย
ค่ะ
TikTok กันค่ะวันนี้พลอยสั่งเป็นสลัดเหมือนเดิม
ไม่ได้ค่ะ
เมนูเดิมไม่ได้
แม่รู้ได้ไงว่าแม่จะได้กินสลัด
เอาละเอาละ
คนดูต้องเลือกอีกรอบ
ให้คนดูเลือกอีกรอบว่าใช่กินอะไรและแต่แต่เตรียมสลัดไว้แล้วนะ
ใช่ ดูซิว่าแม่พลอยจะได้กินอะไร
มีอะไรอีกล่ะคะอีกมีตัวเลือกอะไรให้เหรอคะ
มีตัวเลือกที่แบบอร่อยเหมือนกัน
จริงเหรออ่าได้ของอร่อยก็โอเค มา
คุณแม่มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
เอา
สลัดของแม่น่ากินมาก
แต่
อะไรอ่ะ
ขาหมูพิเศษหนัง
เธออันนี้มันไม่ใช่ขาหมูมีแต่มัน <laughs> มีแต่หนังมีแต่มันนะคะ
เอ อเพื่อนๆจะแกงแม่ไหม
ใช่ไหมคิดว่าไม่หรอกอันก็นี้ก็น่ากินนะเพราะว่าไม่ค่อยได้กินอะไรแบบนี้ ขาหมูนะนี่เป็นขาหมูแบบมันพิเศษด้วยนะคะสามชั้นรัวๆเลยอะโอเคอะเรามาลองดูนะว่าว่าเขาจะเลือกอะไรกันอ่าเพื่อนๆจะให้พลอยกินอะไรคะระหว่างขาหมูกับสลัดเที่ยงนี้เลือกให้หน่อยครับ ดูซิว่าเขาจะเลือกอะไรตื่นเต้นอะลุ้นก่อนระหว่างนี้นั่งรอลุ้นสักแป๊บหนึ่ง เราจะประกาศผลแล้วนะคะทุกคนเลขที่ออกก็คือ โอ๊ยไม่ได้ไม่ไป ข้าวขาหมูมันเน้นๆ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยจ้า สลัด สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ให้กินข้าวขาหมู ทุกคนทำไมรักกันแบบเนี้ยเราจะต้อง burn ออกสิคะ เอาล่ะ เราจะกินแทนทุกคนเองนะ
ขออนุญาตยกสลัดออกเลยเนาะแม่
อืม สลัดวันนี้ต้องพ่ายแพ้แล้วล่ะ
โอ้ยแม่โกงมาก
ถ้าไม่ใช่เพราะวันนี้แบบนี้นะพลอยก็คงไม่ได้กินอะไรแบบนี้นะคะ เราต้องราดนี้หน่อยเนาะ ให้มันแบบเข้ากันคลุกคลิกอย่างนี้
แม่อย่าโกงกินผักนะแม่ต้องกินมันนะ
ผักเธอมีแค่ตอนเดียว มาเป็นตอนแค่นี้ ผักลูกอ้นนะคะโอ้โหมันเน้นๆแต่ๆเลยอ่ะ อีอ่ำอืมอืมมันก็ฟินเนาะ มันมันแบบเด้งดึงได้ขนาดเนี้ยนานๆกินที หมูมันๆเกลี้ยงเลยนะจ๊ะ <laughs> กินเกลี้ยงเลยอ่ะ กินต่อนะคะ โอเค ตอนนี้ถ่าย TikTok กันแล้วค่ะ วันนี้มีเรื่องอะไรให้แม่แสดงบ้างคะกี่เรื่องคะ
มี สิบเรื่อง
สิบ นี่ครึ่งวันนะคะ ครึ่งวันปกติเราจะได้แค่เต็มที่ก็สองเรื่อง
แม่
จ้า
อยากอ้อนน่ะ
อ้อนอะไรย
แม่เลี้ยงน้ำหัน่อยสิ
งจะมาอ้อนอะไรอีก แกงฉันมาครึ่งวันละ
แม่ แม่เลี้ยงน้ำหน่อยได้ไหมทีมงาน
อ่ะได้สิ ได้สิอ่ะเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟยามบ่าย ยามบ่ายแบบนี้ร้อนๆแบบนี้สู้แดดแบบนี้ นอกจากเราจะมีวอด้าแล้วเราก็ต้องมีน้ำที่สดชื่นสดใสได้ค่ะ เดี๋ยวฉันสั่งให้
นั่นก็คือ
ต้องสั่งร้านที่อร่อยที่สุด
ในเชียงใหม่
ใช่ ไม่มีร้านไหนอีกแล้วนอกจากคริสคาเฟ่ค่ะ
นั่นก็คือ
<laughs> โอเค งั้นสั่งร้านคิดนะ
ยังยังแม่แม่จะสั่งอะไร
ฮะ ก็สั่งกาแฟให้ไง เอาครัวซองด้วยไหม เอาครัวซอง
เอา
เอาขนม
เอาทุกอย่างอยู่แล้วแต่ว่ามีให้เลือกว่าเดี๋ยวจะถามเพื่อนว่าให้แม่สั่ง
ไง
Delivery มา
อืม
หรือแม่เนี่ยเป็น Delivery ไปเอาแล้วมาให้พวกหนูเฮ
อ๋อฉันต้องไป
้
Delivery ด้วยเหรอ แล้ว TikTok ก็ไม่ต้องถ่ายกันแล้ว มัวแต่เล่นเนี่ย เล่น <laughs> เล่นโหวตกันเนี่ย แล้วฉันจะเสร็จงาน TikTok ไหมเนี่ยหนึ่งสองสามสวัสดียามบ่ายนะคะ <laughs> ตอนนี้เขาบอกว่าจะกินกาแฟจะไปซื้อขนมร้านคริส ทุกคนคิดว่าจะให้พลอยกด Grab สั่งเอาหรือว่าไปซื้อเองดีคะ โหวตมาให้หน่อย จะให้ไปยังไงดี ร้านคริสสั่ง Grab ก็ได้นะคะ จริงๆแล้วสะดวกมากเลยนะคะ ไม่เห็นต้องไปซื้อเองเลย ไปคริสคาเฟ่เลย หรือกดสั่ง Delivery อะโหวตเริ่มค่ะ รอสักครู่ เฮ้ย บ้าบอ ไปคริสคาเฟ่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กด Delivery ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เพื่อนๆทำไมทำกันแบบนี้คะ เยอะ เยอะกว่าเมื่อกี้อีกอะไปก็ได้ร้านใกล้ๆเอง สิบนาทีเองจากบ้านเรา นี่เพื่อทุกคนเลยนะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ ตามใจคนดูใช่ไหมที่เขาบอก แล้วคนดูก็จะมีความสุขที่ได้ดูเราโดนแกง จากจะอยู่บ้านเฉยๆ ก็ต้องไปข้างนอก โอเคไปค่ะ ลูกเข้ม ออกรถเลยค่ะ พลขับ
แม่ต้องเลือกด้วยนะคะเอาแม่ไม่ได้เลือกพูดผิด
ฮะ
คนดูต้องเลือก
คนดูต้องเลือกต่อ นี่เธอแอบเอามอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เพราะเราคิดแล้วว่าคนดูต้องแกงแม่อ่ะ
นี่นี่มันล็อกมันล็อกผลได้หรือเปล่าอะคะ มันมันมีการล็อบบี้อะไรหรือเปล่า มันล็อกหวยล็อกหวยออกได้เปล่าอะคะ
ไม่มี คันที่หนึ่ง
แล้วมอเตอร์ไซค์ก็มา
มาเลย
กดหนึ่งหรือกดสอง
กดหนึ่งหรือกดสอง
กดหนึ่งหรือกดสองเดี๋ยวนะ เราต้องบอกเพื่อนก่อนว่า นี่แล้วนี่แม่ขับยังไงอะฉันขับไม่เป็นนะ
เดี๋ยวหัดได้เลยตอนนี้
ฉันว่าเพื่อนฉันก็คงไม่แกล้งฉันขนาดนั้นหรอก ทุกคน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์บอกว่าให้ไปคริสคาเฟ่เลยค่ะ ไม่ต้อง Delivery แต่อย่างใดทำไมแกล้งกันแบบนี้คะ <laughs> โอเค งั้นตอนนี้เราก็มีอีกว่าจะให้ไปโดย รถคันนี้แว้นแว้นไป หรือขับรถไปคะ จะเอา บี เอ็ม หรือจะเอาแว้นคะ <laughs> เลือกเลยคะ เพื่อนๆรีบๆเลิกเลยเลือกเลิกเร็ว ร้อนแล้ว ร้อนแล้วเพื่อน อ่ะ ดูสิคะ ลุ้นน่ะ
มันก็ดูล็อกอยู่นะแม่ไม่ต้องลุ้นหรอกอันเนี้ย
ล็อกเลยเหรอ เพราะว่าเขาต้องแกล้งใช่ไหม อะไรอย่างนี้คือพอเขาเห็นอะไรอย่างนี้แล้วเขารู้สึกว่าต้องแกล้งต้องแกล้งต้องทำอะไรที่เราไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
นี่ไง
อ่ะ แว้นมอไซค์ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บี เอ็ม ยี่สิบเก้า แว้นยังไง แว้นไม่เป็นน่ะ ไม่กลัวนะไปได้นะ สู้แดดนะ เราสู้อยู่แล้วนะ แต่แว้นยังไงก่อน ขับไม่เป็น หรือเธอนั่นแหละอ้นก็ต้องขี่ให้แม่ละ แล้วแม่ก็ซ้อน
หนูเหรอ
แค่ซ้อนก็พอแล้วล่ะลูก
หนูไม่ได้ไป บี เอ็ม หรอ
หนูไม่ได้ไป เข้ม
แต่แม่ต้องใส่หมวกกันน็อกอันนี้นะคะ
ถามจริง
เพราะเตรียมให้แล้ว
ฉันมีหมวกกันน็อกของฉัน ฉันมีหมวกกันน็อกของฉัน
ต้องหมวกกันน็อกประจำตำแหน่ง
เออ
ประจำตำแหน่ง ได้สิอ่ะ
แม่มันสวยไปอะน้องว่าต้องใส่อันนี้
แล้วจะไม่ได้กินกาแฟแล้ว
เออมาไป
ไปแล้วนะ ถึงพวกเธอจะร้ายกับฉันยังไง ฉันก็ยังต้องซื้อขนมมาเลี้ยงพวกเธอ ไปไปไปละ
แม่โชคดีนะ เดี๋ยวหนูนั่งรถตามไป
แรงมาก
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ไปเลยค่ะ
บ๊ายบายค่ะแม่
โอ้ต้องเอาขาลงก่อนแม่
เอาเอาขาแม่เอา
ไปเลยค่ะพี่อ้นพร้อมค่ะ
บ๊ายบายค่ะแม่
แกง การที่เราแว้นมาเราก็คือจอดไม่ได้
โอเค
เก๋จะตายพอแว้นมาจอดตรงนี้หน้าร้านได้เลยอุ้ยร้านเราก็คนเยอะอยู่นะเธอลงรถแบบนี้
ใช่ค่ะ เออ
เดี๋ยวนี้ฉันลงรถเก่งแล้วนะก็โอเคอยู่นะเด็กเชียงใหม่เขาถึงได้แว้นมอไซค์กันไงเพราะมันง่ายถอดหมวกก็ต้องท่านี้ เขย่าผมนิดหน่อย
เป็นไงบ้างแม่ร้อนไหมครับ
ร้อนสิคะนั่งบนรถเป็นไงคะสบายไหมคะ
สบาย เย็นสบายครับ
ฉันหันใส่เธอควับโกรธ ไปแต่แล้วรีบไปซื้อกาแฟดีกว่า ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ให้พลอยได้ลองมาทำอะไรที่เราไม่ได้ทำนานนานละ นั่งมอไซค์แว้นมอไซค์ม่วนดีไปไปต่อ ผมเข้าก็คือหลุดหมดแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องการความสวยแล้วเราตอนนี้ สวัสดีค่ะ อยากกินอะไรล่ะคะสั่งเลยค่ะลูก นี่ก็รสชาติคือพลอยเอากาแฟส้มว่าขนมเราก็ยังมีมากมายนะบานอฟฟี่เป็นบานอฟฟี่ช็อกโกแลตแป้งน้อยมีแป้งแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบใช้เป็นแป้งแอลมอนด์ทานแล้วไม่รู้สึกผิดไม่อ้วนชอบกินรสเลมอนชอบกินรสมัทฉะทอฟฟี่พีแคนอร่อยมาก ได้แล้วค่ะออเดอร์ของคุณคุณทั้งหลายเนี่ยจะต้องซื้อแจกลูกๆเห็นไหมล่ะเติมพลังสำหรับกอง TikTok วันนี้ปกติก็สั่งนะแต่ว่ามันไม่ได้ feel เนาะพอเราสั่งแบบอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเป็นแม่ที่น่ารักขึ้นมาทันทีเลยดูสิแม่ดูหอบพลุงพลังเอาไปให้ลูกๆกลับไปลูกๆต้องดีใจแน่ๆแล้วต้องแว้นกลับใช่ไหมอ่ะเร็วสารถีขึ้นพร้อมแว้นค่ะ
พอแล้วล่ะ
แล้วจะแว้นยังไงฉันเริ่มเข้าใจพี่แก๊ปแล้วนะ
<laughs>
บางทีเราแบบสั่งเยอะๆแล้วเราแบบว่าไม่ปราณีเขาว่าตอนนี้เริ่มเออเข้าใจหัวอกแล้วเจอกันที่บ้านนะคะทุกคนหมดยังอะโพวันนี้ มาแล้วค่ะลูกๆครัวซองแสนอร่อยเชิญทานนะคะ
ว่ามีใคร
แบ่งกันกินนะคะ ถ่าย TikTok กันต่อป่ะ let's go โอเคค่ะตอนนี้ TikTok เราก็เริ่มแล้วนะคะนี่ก็มาครึ่งเรื่องแล้วไวมากวันนี้ได้หนึ่งเรื่องสรุปเพราะมัวแต่เล่นแกงกันไปแกงกันมาเห็นไหม <laughs> TikTok ได้แค่เรื่องเดียวเลยโอเคค่ะสู้ต่อกันนะคะ นั่นไงเราก็จะมีการปรับบทแก้บทกันอย่างนี้ตลอดตลอดกว่าจะได้บทที่แบบทุกคนได้ชมกันนะคะต้องแก้ประมาณหนึ่งเลยวันนี้ไม่โดนอะไรแกงอะไรแล้วหรอจบแค่นี้หรอเฮ้ยสบายจังเลยโอเคตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้วงั้นเดี๋ยวขอไปออกกำลังกายก่อนนะคะเสร็จงานแล้วเราก็ยังไม่เสร็จเราต้องฟิตต่อเพื่อหุ่นที่สวยของเราโอเคว้าไปก่อนนะไปเปลี่ยนชุดละออกกำลังกาย
ป่านแม่ออกกำลังกายแม่จะต้องไม่ได้ออกง่ายๆหรอกมันสบายเกินไปแม่จ๋า
อะไรของเธอ อะไรของเธอคะนี่กำลังออกกำลังกายแล้วนะให้เวลาฉันพักแล้วไม่ใช่หรอ
ยังค่ะใคร
เธอบอกว่าฉันเสร็จแล้วไปได้เลยไปแบบว่าส่วนตัวอะไรของแม่ได้เลย
ใครบอกแม่หนูหรอมันสบายเกินไป
เดินมามีอะไรคะกินข้าวเย็นเลือกเมนูกันไหม
ยัง ใช่ ไม่ใช่แม่จะออกกำลังกายอยู่แล้วแต่ว่าแม่ออกเบาไปเมื่อกี้หนูเห็นมันเบาไปนิดนึงสบายเกินไป
ฉันก็ได้แค่ประมาณนี้เทรนเนอร์ไม่มาแม่ก็ออกเท่าที่แม่ออกได้แหละอ้นเอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้มันน้อยไป
ยืดทรงยืดเส้นยืดสายไปไงเท่าเท่าที่ทำได้
ขอให้เพื่อนช่วยเลือกอีกหนึ่งอย่างได้ไหมแล้วเราจบแล้ววันนี้เบาๆเบาๆหนูว่ากระโดดตบหนึ่งร้อยที
อะไร
โดยไม่พักเลยกับซิทอัพหนึ่งร้อยครั้งไม่พักเซตละร้อย
เซตละร้อย
เซตละร้อย
sit up ฉันยังซิทได้อยู่ปะวะ อย่างเงี้ยหรอ sit up อย่างเงี้ยหรอ
ใช่
ใช่ เราต้องสร้างกล้ามเนื้อ
แม่จะได้แข็งแรงใช่เพื่อแม่นะ
นี่คือนี่คือหวังดีกับฉัน
ยังไม่หมดวันนะ
อ่า งั้น challenge อีกหนึ่ง ทุกคนยังไม่จบค่ะ เด็กๆ พวกเนี้ยค่ะ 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 นางบอกว่า <laughs> ขออีกอย่าง ว่าวันนี้พลอยจะออกกำลังกาย กระโดดตบร้อยที หรือ sit up ร้อยที ให้เพื่อนๆเลือกหน่อยค่ะ ปราณีพลอยด้วยนะ <laughs> เลือกอะไรที่ปราณีหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะ ผลออกมาแล้วค่ะ กระโดดตบร้อยที ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ sit up สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์งั้นเราต้องกระโดดตบสินะ เป็นการฟิตที่ไม่ธรรมดา ในเมื่อเราจะเอาใจเพื่อนๆแล้ว ก่อนไปกระโดดตบ ไปกดกระดิ่งกิ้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 งให้เราก่อน <laughs> วันนี้ขอขอพลังเยอะมากเลยนะอ่ะกระโดดตบเหรอ ได้กระโดดตบแม่ไม่ออกกำลังกายอย่างอื่นแล้วนะ โดดตบวันนี้ฉันเลิกฉันขึ้นบ้านนอนเลยนะคะ เอาล่ะอ่ะมากระโดดตบร้อยทีกันดีกว่า เอาละนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะ one two three หนึ่ง
สอง
มันได้ทั้งตัว
สี่สิบห้า
แล้วไม่มีเสียงแล้วนะ
สองสาม
สี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
ไหนตากล้องนับให้ใหญ่เลยนะ กลัวแม่หยุดเหรอ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดเก้าแปด
เก้าแปดเก้าเก้าหนึ่ง
เก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้า
เย้
ร้อย
หนูว่าเบาไปแม่
ฉันยังฟิตอยู่นะ
เพื่อนๆบอกว่าขออีกสองร้อย
ไปได้ heart rate แล้วนะ ได้ heart rate แล้วนะทดสอบความฟิตนะคะ เห็นไหมล่ะว่าลูกอ้นก็ทำอะไรแม่ไม่ได้
เออ
แป๊บหนึ่งหันมาอีกทีแบบสลบแล้วนะหันมาอีกทีแบบแม่ไม่ไม่เหลือแล้วนะ ไม่รู้ว่าโพลเนี่ยมันถูกล็อกหรือเปล่า แต่ว่าก็สนุกดีนะคะ ก็ใครที่แบบดูใน ไอ จี และใครที่โหวตให้เราด้วยอะไรเงี้ย ได้มาดูคลิปนี้ก็น่าจะน่าจะฟินกันนะ ถ้าเกิดว่าเราทำตามที่เขาเลือก ฉันเหนื่อย นี่ฉันเหนื่อยจริงนะฉันโดดจริงไม่มีตัวแสดงแทนนะ โอเคเอาล่ะงั้นวันนี้ลากันได้แล้วนะคะ ตามใจลูกๆ ตามใจทุกคนอย่างเต็มที่แล้ว ยังไงถ้าใครชอบแนวนี้อีก อยากให้พลอยทำอะไรแบบนี้อีก ก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะ เดี๋ยวจะรออ่านนะ โอเค ขอไปกินน้ำไปพักก่อนนะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย เย้